ท่านผู้ชมมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่พูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของน้ำมันนะฮะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งน้ำมัน ให้กับทางฝั่งของเขมรเนี่ยทางฝั่งนู้นจะลำบากมากกว่านี้เพราะน้ำมันเนี่ยมันถูกไปใช้ได้ในหลายๆอย่างรวมถึงใช้เป็นส่วนหนึ่งของยานพาหนะที่ใช้ในการรบด้วย ทางเพจของ CSI LA นะฮะเขาโพสต์ภาพและข้อความตั้งข้อสังเกตพบข้อมูลเรือบรรทุกน้ำมันชักธงไทยเดินเรือในเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับเขมรอยากจะให้องค์กรที่เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าน้ำมันที่ขนส่งถูกขายให้ใคร ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดมีการควบคุมไม่ให้นำไปใช้ทางการทหารหรือไม่ นะฮะ ในช่วงที่มีความตึงเครียดด้านความมั่นคงการค้าพลังงานข้ามพรมแดนควรโปร่งใสตรวจสอบได้และไม่กระทบต่อความปลอดภัยของคนไทยนะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทวิริยุทธ์รักศิลป์ ในฐานะผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาการศูนย์ปฏิบัติการทางกองทัพภาคที่สอง ก็ลงนามเรื่องของการควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงและยุทธภัณฑ์จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กมีใจความว่าตามคำสั่งกองทัพบกนะฮะเรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้กองทัพภาคที่สองโดยกองกำลังสุรนารีมีอำนาจการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีวิธีการและเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาที่จำเป็นเหมาะสม เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบก กองทัพภาคที่สองจึงกำหนดมาตรการควบคุมการส่งออกณจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กนะที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยห้ามส่งออกเฉพาะสินค้าประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิดและยุทธภัณฑ์ต่างๆสำหรับการดำเนินการอื่นๆยังคงเหมือนเดิมให้เวลาตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบสี่เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง นี่ฮะแล้วก็ในเพจของกองทัพภาคที่สองก็ขึ้นโพสต์เอาไว้ด้วยว่าด่วน การควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงและยุทธภัณฑ์จุดผ่านแดนช่องเม็กห้ามส่งออกเฉพาะสินค้าประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิดและยุทธภัณฑ์ต่างๆสำหรับการดำเนินการอื่นๆยังให้คงเหมือนเดิม นี่นะฮะ ก็ แล้วก็ล่าสุดนะ เอ่อก่อนที่จะมีคำสั่งของแม่ทัพภาคที่สองในเพจไทยเบอร์มาเรเว ทางรถไฟสายมรณะก็โพสต์คลิปแสดงให้เห็นถึงขบวนรถน้ำมันที่รอเข้าด่านช่องเม็กที่สปปลาวนะครับแล้วก็มีข้อความบอกว่ามีขบวนรถน้ำมันณด่านช่องเม็กที่จะเดินทางไปเขมรทำไมจึงทราบว่ามีการส่งน้ำมันจำนวนมากเข้าเขมรโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ตอนนี้กัมพูชากำลังขาดแคลนน้ำมันและยุทธปัจจัยอื่นๆอย่างหนักนะก็ประเภทอาหารและยานะครับ บางคนอาจจะคิดว่ารถน้ำมันมาจอดที่ช่องเม็กก็ลาวเขาเป็นคนสั่งน้ำมันแล้วจะไปเกี่ยวข้องกับเขมรได้ยังไงนี่นะฮะแล้วเขาก็บอกข้อมูลนะครับว่า ข้อมูลจากทางลับที่เชื่อถือได้นะฮะท่านผู้ชมฮะรถน้ำมันที่รอที่ช่องเม็กจะเข้าไปที่ลาวตอนนี้ตอนที่เขาไปถ่ายภาพมาได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสักแปดสิบคัน ถ้าเป็นลุกรถบรรทุกแบบเซมิเทรลเลอร์สามารถบรรทุกน้ำมันได้คันละ ห้าหมื่น ลิตรหมายความว่าน้ำมันที่จะผ่านด่านไทยตอนนี้มีจำนวนมากกว่าสี่ล้านลิตร ในช่วงปิดประเทศเพราะโควิด และถ้าใครติดตามข่าวลาวมีปัญหาขาดแคลนพลังงานอย่างหนักนะฮะแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงมากลาวใต้ในช่วงที่ขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักเมื่อหลายปีต้องการน้ำมันอย่างมาก ในช่วงนั้นมีรถน้ำมันเข้าไปประมาณหกสิบคันหรือประมาณสามล้านกว่าลิตรน้อยกว่าตอนนี้ถึงหนึ่งล้านลิตรนี่นะแต่ตอนนี้ลาวเองไม่ได้ขาดแคลนน้ำมันแล้วทำไมน้ำมันมากกว่าสี่ล้านลิตรกำลังจะข้ามด่านชายแดนที่ลาวในตอนนี้มีอยู่อย่างเดียวก็คือน้ำมันจะไปที่เขมรผ่านด่านหนองนกเขียนเข้าสู่เมืองสตึงแตรงของเขมรต่อไป นี่นะคือเขาก็ วิเคราะห์ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนช่วงโควิดปิดประเทศลาวขาดแคลนน้ำมัน ก็สั่งน้ำมันจากไทย แต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขาดแคลนแล้ว
อืมอืม
ทำไมถึงมีน้ำมันเข้าไปในลาวมากขนาดนี้ นี่นะ
อืม
แล้วมันเป็นไปอย่างที่เขาวิเคราะห์ไหมว่า ผ่านเข้าไปที่ลาวก่อนแล้วก็ค่อยไปที่เขมรอีกทีนึง
เอออืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถึงได้มีคำสั่งเนี่ยฮะ ของทางท่านแม่ทัพภาคที่สอง ตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้ ห้ามส่งน้ำมัน ออกจากประเทศไทย ผ่านด่านช่องเม็กที่อุบล
อืม
มีคำสั่งแบบนี้ก็ดีแต่ว่าพอคำสั่งแบบนี้ออกมาเนี่ย คนที่ติดตามข่าวเขาก็มีคำถามทันทีว่า ทำไมเพิ่งสั่ง
เออ
ทำไมเพิ่งมีคำสั่งแบบนี้
เออ
เอ่อการลักลอบเอาน้ำมันออกนอกประเทศแล้วไปขายไปส่งต่อให้กับเขมรเนี่ย มันนำมาซึ่งการเพิ่มสรรพกำลังให้ฝั่งนู้น
อืม
ในอีกด้านหนึ่งก็คือการเพิ่มสรรพกำลังให้ฝั่งนู้นมันก็สามารถสร้างอันตรายต่อทหารไทยได้
เออถูกต้อง
ใช่ไหม อาวุธของมันรถถังอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องใช้น้ำมันเนี่ย ในตอนนี้เนี่ยใช้ทำอะไรใช้ต่อสู้กับทหารไทยนะ ฉะนั้นถ้ายังมีการลักลอบส่งน้ำมันออกไปอีกเนี่ยคือคนพวกนี้ถือได้ว่าสารเลวเลย สารเลวเลยนะฮะ แล้วทางการไทยต้องจัดการให้เด็ดขาด อย่างอย่างถ้าแม่ทัพภาคสองมีคำสั่งออกมาเนี่ยดี แต่ก็มีคำถามว่าทำไมเพิ่งสั่ง ทำไมเพิ่งเข้มงวด
หรือว่าขบวนรถเหล่านี้มันเพิ่งมี
เออหรือว่ามันเพิ่งมี
ใช่ไหม ก็ยามปกติที่เราส่งออกน้ำมันไปที่ลาวเนี่ยมันมันคงไม่ได้มากมายขนาดนี้ใช่ไหม
เออ
แต่พอเรารบกับเขมรปุ๊บไอ้ทางด้านนี้เอ๊ะทำไมส่งออกน้ำมันไปลาวมันโอ้โห ตามขบวนก็บอกว่ามีประมาณแปดสิบคันท่านผู้ชมฮะรอผ่านด่าน นะ เออมันผิดปกติ
ใช่
จากนั้นสั่งห้ามหมดเลยนะครับ
นี่ห้ามแล้วจริงๆไอ้ภาพเนี่ยตรงนี้มันต้องมีคำตอบนะว่า พวกนี้ลาวเขาสั่งจริงเปล่า
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่ต้องสอบสวนน่ะ ต้องสอบสวนนะฮะ